สวัสดีช่องน้องฉงายฉายละครสั้นนะคะ แล้วก็บรรยากาศที่คุณเห็นเหมือนทะเลทรายแห่งนี้ ที่นี่คืออ่างเก็บน้ำรัชโรธรจังหวัดชลบุรีค่ะ ที่นี่นะคะเป็นสถานที่ที่แบบว่าแห้งแล้งร้อนมากนะคะ ถ้าคุณมาในยามกลางวันนะคะ แต่ที่นี่เป็นจุดกางเต็นท์ยอดฮิตของชาวชลบุรีนะคะ นอกจากจะกางเต็นท์แล้วเนี่ย เรายังสามารถมาทำกิจกรรมอื่นๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตกปลานะคะ ซ้อมเรือใบหรือขับเจ็ตสกีนะคะ ในอ่างเก็บน้ำก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศอของลานกางเต็นท์นะคะ ที่นี่มีห้องน้ำบริการนะคะ แต่ว่าห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ไกลสักหน่อยนะคะ ก็คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนิยมมากางเต็นท์ริมน้ำนะคะ แล้วที่คุณเห็นอยู่นี่นี่ก็คือนะคะว่าวค่ะ และแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ ที่นี่มีกิจกรรมเล่นว่าวค่ะ ก็จะมีทั้งร้านขายอาหาร ร้านขายว่าว ร้านขายของต่างๆนะคะ มาที่นี่นะคะ ร้านขายของเนี่ยเขาจะมาเยอะในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอของลานกางเต็นท์นะคะ ใครที่ชอบแบบอยู่ติดริมน้ำก็ด้านนี้นะคะ ก็จะร้อนกันสักนิดนะคะ เดี๋ยวจะ พาไปดูจุด อื่นๆนะคะ ของบริเวณหาดรัชโลธรแห่งนี้นะคะ ต้นไม้พอมีบ้างประปรายค่ะ เดี๋ยวมันจะมีจุดที่มีต้นไม้นะคะ ให้แบบนั่งพักได้นะคะ แต่คนส่วนใหญ่ชอบไปเอ่อริมน้ำฝั่งนู้นค่ะ ก็นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ ซ้ายมือเนี่ยกางเต็นท์ได้นะคะ เนี่ยมันก็จะมีต้นไม้เป็นแบบ หย่อมๆ โอ้ยผมปลิวบังหน้า จะมีต้นไม้เป็นหย่อมๆแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบร่มๆก็มา นั่งใต้ต้นไม้ได้นะคะ ก็เริ่มมีคนมาเล่นว่าวแล้วนะคะ แต่เหมือนช่วงนี้เอ่อคนยังน้อยอยู่นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย คือถ้ามีงานนะเขาก็จะมีไฟมาเปิดนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่คือการเตรียมเอ่อเอาว่าวขึ้นนะคะ มีโนบิตะนะคะ ว่าวปลาหมึกขึ้นแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือว่าวโดเรมอนนะคะ ดูว่ามันจะร่วงหรือมันจะรอดจะขึ้นไหมนะคะ โดเรมอนร่วงลงมาแล้วนะคะ โดเรมอนนะคะ โนบิตะขึ้นแล้วนะคะ ชิซุกะยังไม่ขึ้นนะ ว่าวปลาหมึกกับว่าวธงชาติขึ้นแล้วนะคะ ก็มันไม่ค่อยชัดนะ เพราะโทรศัพท์มันเครื่องละ สามพันนะทุกคน อันนี้ก็คือว่าวงูนะคะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ เห็นลักษณะมันดุกดิกดุกดิกเหมือนงูนะคะ ก็เลยเรียกว่าวงูนะ บางจังหวะที่ลมมันดีๆนะทุกคนก็จะได้เห็นว่าวเต็มท้องฟ้าแบบนี้นะคะ อันนี้ว่าวอันนี้เหมือนนกเลยนะ จะบอกว่าเขาอะใหญ่สุดในย่านนี้นะคะว่าวอันนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นี่ซูมเอานะเนี่ย ภาพอาจจะมีไม่ค่อยชัดนะคะ เนื่องจากโทรศัพท์ราคาถูกนะคะ อ่าค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดบนท้องฟ้านะคะ ว่าวที่สะดุดตาและเชิญชวนให้หนูนั่งมองมากที่สุดก็คือว่าวปลาหมึกนะคะ มันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันโดดเด่นบนท้องฟ้านะคะ น่ารักมากนะคะเนี่ย จริงๆที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยเขาก็มีจัดเอ่อนิทรรศการการเล่นว่าวแบบเนี้ยที่มันดูอลังการกว่านี้เยอะนะคะ แต่ว่าคือหนูเนี่ยไม่เคยไปนะ ก็เพิ่งมาไปที่เนี่ยครั้งเนี้ยครั้งแรกนะคะ ก็ได้เห็นไอ้ว่าวตัวพวกนี้อยู่ก็รู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจมากนะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็นแบบของจริงด้วยตาตัวเองแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ